อืม
แมวเหมียวแมวเมียวมาแล้วใครมาแล้ว FC มาเยี่ยมหาแล้ว FC มาเยี่ยมแล้ว เวลานี้เขา <laughs> หลับกันอยู่มั้งบางเหมียวก็หลับอยู่
เฮา มันหูว่ามีแมว
บางเหมียวก็หลับอยู่บางเหมียวก็ลงมากินเด็กๆน้อยๆนี่มีชื่อทุกเหมียวนะเนี่ยชื่อทุกเหมียวนี่ชื่อเพชรดำน้อยน้ำบุญสมอันนี้ชื่อทองอ่อนส้มส้มขาวใหญ่
วันนั้นเรามาเราไม่เห็น
น้องอ่า มีสุขน้องหนึ่งเดียว นี่หนึ่งอนงทรัพย์ทวีอันนั้นทาส้มขาวอ่อน ส้มอ่อน
มาด้วยตัวสีแบบนี้แหละ
จะหามกัน
ไปกินแล้วไปกินนั่นหาลูกลูก กินหานู่น
แมวบ้านหนูนะ
อืม
ไม่ร้องดังเสียงดังแมวแมวไม่เคยเลย
<laughs> เงียบเงียบเหรอ
ลูกหนูเรียกแมวเออ
<laughs> นี่
ไอเออเออ
ไอ้น้องชื่อนะชื่อจินตลาน้องจินตลา
ไม่มีเสียงเลยกะ
แมวแมวอีมันไปห้องนะ
จินตลา
ตึงสองตัว
ว่าว่า จะไปวันแข่งวันขาเฮาที่เขาอยากกินบันโลเฮาบอกว่า
อืม ก๋วยเตี๋ยวไปเต่านะ
มาเลยส่งเสียงหน่อย
กลางคืนเขาจะนอนในบนบ้านแต่แต่ละบ้านเนี่ยที่ทำไว้
จะหิวข้าว
แต่ถ้าเขาอุ้มมันอะหักแม่ก็ให้มาถามมันนะหักแม่ก็
บ้านน้อยๆให้เขาอยู่
อยู่บ้านหน่อย
หัก
บ้านที่เขาตานหา
เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ผู้วายชนนั้น <laughs> ขอก็มาเก็บไว้นี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาทำไมล่ะคะ
มันหูว่าตัว
หัวเขาหักแมวนะ
มันสบายใจมันได้อยู่กับเฮาเสียงมัน
เสียงดัง เนี่ยมันไม่ชอบ มันมันขู่ใช่ไหมเวลาเขาอุ้ม
แคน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 
เวลามันหมองตัวมันอุ้มมันก็ห้องว้าวว้าว
มัน มันจะ
เด็กน้อยเหลือแม่หนวดแม่ดำหนวดกับลูกน้อย ลูกน้อยเหลือหนึ่งเดียวนั่นน่ะอ่าลูกน้อยเหลือเหมียวเดียว กินนมแม่เหรออุ้ยอุ้ยกินนมแม่อยู่แม่กินน้ำ กินนมแม่อยู่เหมียวเดียวแล้วตอนนั้นจากไปหมดแล้วเนาะ เออจากไปหมดแล้วไม่รู้เป็นอะไรเนาะ แม่นอนลงไปลูกนอนไปให้ลูกกินนมก่อน แม่นอนไปให้ลูกกินนมก่อนเออนอนลงไป อ้าวนอนเปิดเปิดพุงที่ลูกแม่ลูกจะได้กินนม นอนคว่ำมันลูกไปกินนมไม่ได้แล้ว <laughs> มุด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 
สองสีนะ
แม่นอนคว่ำลูกกินไม่ได้แล้ว แม่ลูกนอนตะแคงหน่อยแม่นอนตะแคงหน่อย เร็ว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  <laughs> ลูกจะ ลูกจะหานมกินไม่ได้แม่นอนกักไว้แล้ว แม่นอนกันไว้แล้วไม่ให้กินนะ
โอ้ยเนี่ยหาหว่าแล้วมันเป็นแผลแต่เลย
อืม อืม
อืมอืม
มาแล้ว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 แม่ลุกแล้ว นี่น้องบุญชื่อบุญชัยอันนั้นชื่อน้ำเพชรบุญเปอร์เซียบุญตัวผู้ชื่อน้ำเพชรน้องชื่อปุยฝ้าย
อ๋อ
อันนี้ชื่อเท้าเล็กน้องเท้าเล็กเท้าเล็ก
อยู่วนอยู่นี่
เออมันเบียด
เห็นเห็นคนกันค่ะ
มันไข่มันไข่ไข่ออกมาขนาดนั้น
มันห้องมันเขาอันนี้
อืม
ต้องออกเหมือนกัน
อ่า มาไม่ไปแล้ว
ไม่ไปนะเดี๋ยวโดนกัดนะข้างนอกงูเยอะนะคะ
อันนี้ชื่อแม่สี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 ลูกสี่ที่แรกก็เป็นมดลูกอักเสบผ่าตัดมาแล้ว
อืม
ผ่าตัดมดลูกออกมาแล้ว ตอนนี้หายดีแล้ว
อืม
สาธุสาธ
เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะจ๊ะ
ุ
เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเลยนะ อยู่ระวังอีหลามมันจะเอาไปนะ
สาธุเนอะครับสาธุ
มันน่า
สาธุโชคดีมีความสุข ตลอดไปเนอะสาธุ สาธุ